เฮโด ทุกคนพามาดูทะเลนะคะ วันนี้มาในหัวข้อเรื่องว่า คนจูนซอส อะไรนะ ทำอะไรก็ ดีเวอร์ <laughs> หัวใจเบิกบานชีวิตดีเวอร์วันนี้จะพูดในพอดีแต่อยากจะเล่าอีกแล้วหรอ ไม่ใช่อะไรคือเหมือนกับว่า เดี๋ยว อายุพูดตรงๆไปเลยละกัน อย่างช่วงที่ผ่านมาใช่ปะเตยมีไปดูคอนเสิร์ตที่ราชมัง ซึ่งพอเราจูนไปใช่ปะอันนี้ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องไปอย่างนั้นนะ แต่หมายถึงว่าในชีวิตของพวกเราทุกคนอะ ไม่ว่าเราอะทำอะไรก็ช่างทุกคนอย่าไปแบบ คือหลายคนจะชอบมองที่ประสบการณ์ตรงหน้าว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ปะ หลายคนบางทีที่เลยบอกว่าอย่างงี้นะคะพักผ่อนเยอะๆหรือว่าอะไรเพื่อที่จะแบบว่า ให้สนับสนุนในการจูนอะไรอย่างเงี้ยพอแบบทุกอย่างกายจิตวิญญาณเราดีอ่ะมันง่ายที่เราจะจูนใช่ปะที่บอกว่านอนให้พอหรือว่า หิวก็กินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยปรับเขาเรียกว่าปรับ กายจิตวิญญาณให้มันสอดคล้องอ่ะมันจะ support กับการจูนแล้วพอเราจูนแล้วนะคะทุกคน มันก็จะทำให้ทุกสรรพสิ่งเนี่ยจัดเรียงเราอย่างดีเยี่ยม ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์อะไรเลยนะแต่เกี่ยวว่าเราอ่ะจูนแต่พอเราจูนอ่ะโหยการอยู่ใน vortex ทุกอย่างแคล้วคลาดปลอดภัยจัดเรียงเสิร์ฟเราอย่างดีจะจีเราอีกตัวอย่างนะคะอย่างเช่น เหมือนกับว่า วันก่อนเนี่ย เตยไปที่เตยเล่าว่าไปดูคอนเสิร์ตใช่ปะเตยปกติแฟนเตยจะเป็นคนกะเวลาใช่ไหมกะเวลาอะไรไปอะไรแล้วแฟนเตยจะเป็นคนตรงเวลาเป๊ะอารมณ์แบบสมมุติว่าเริ่ม5 โมงปุ๊บแฟนเตยก็จะไปถึงตรงนั้น5 โมงปั๊บแต่เตยจะเป็นคนแบบตื่นเต้นไงอยากไปถึงก่อนคือมัน hurry up กับ speed up นี่มันต่างกัน มันจะต่างกับค่ะความรู้สึกที่เราแบบมีความสุขตื่นเต้นดีด้าที่จะไปถึงมันกับความรู้สึกที่แบบร้อนรนร้อนรนแบบเฮ้ยมันต้องไปมันต้องไปให้ถึงมันต้องอารมณ์แบบ เหมือนเวลาไปทำงานอ่ะทุกคนแล้วมันต้องรีบรีบไปให้ทันอ่ะ <laughs> แต่ก่อนเตยเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเตยเป็นคนช้าแต่เวลาที่ไปคอนเสิร์ตนี่จะเป็นความรู้สึกแบบดีดามากเฮ้ยอยากไปถึงเร็วๆตื่นเต้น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 ตลอดทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวเนี้ย เตยก็คำนวณเวลาผิดเพราะว่าปกติเป็นคนไม่เคยคำนวณเวลาไงทุกคนแล้วก็คำนวณเวลาบอกแฟนผิดพอบอกแฟนผิดก็เลยกลายเป็นแบบวันนั้นที่ไปอ่ะรถโล่งมากรถไม่ติดเลยทั้งที่มันเป็นวันที่คนจะต้องไปเยอะมากรถติดมหาศาลอะไรใดๆแล้วก็ ตรงใจเลยคืออยู่ดีๆก็ไปได้ที่จอดรถที่ตรงกับข้างๆห้างแล้วก็ได้ไปนั่งเล่นอยู่ห้างในห้องแอร์แล้วพอเตยไปอยู่ในห้างอ่ะเตยไม่รู้ว่าถัดจากนั้นอ่ะข้างนอกฝนตกข้างนอกฝนตกแล้วรถติดเตยไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าเราก็ชิวๆอยู่ข้างในใช่ปะซอสไหลลื่นแล้วเสร็จพอเราไปอ่ะ ฝนมันตกเสร็จแล้วเราก็ไป คอนได้อย่างราบรื่นทุกอย่างลงเวลาป๊อกป๊อกแบบ เอ้ยเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนเอ้ยคิวมันยาวเราเข้าไปมันเรื่อยเสร็จออกมาตรงเวลาเป๊ะกับที่เราจะไปแล้วก็ไหลลื่นราบรื่นถ่ายรูปอะไรทุกอย่างออกมาเสร็จอย่างสวยงามราบรื่นทุกอย่างราบรื่นดีงามทุกคนแต่พอเตยออกมาเนี่ยเตยมาเห็นคนโพสโซเชียลบางทีโอ้ยเขาด่าอะไรกันก็ไม่รู้แล้วก็นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแล้วก็ ประสบการณ์อะไรใดๆมากมายที่เขาได้รับอ่ะมันคนละเรื่องกับสิ่งที่เราประสบเลยทุกคนทุกคนคิดดูดิ ว่าแม้กระทั่งอยู่ในพื้นที่เดียวกันเจอสถานการณ์เดียวกันแต่การประสบพบเจอ มันโคตรต่างกันสวัสดีค่ะพี่ดิวขอบคุณคอมเมนต์หน้ามา number one <laughs> นะคะ มันโคตรต่างกันทุกคนเธอบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับความจริงตรงหน้าที่แบบ เราไปเจออะไรเลยอะแต่การที่เราอะมาฝึกฝนเรื่องนี้ในการที่เราอะ จูนซอสอะ ทุกอย่างมันจะดีงามแบบดีงามแคล้วคลาดปลอดภัยดูแลเราเป็นอย่างดีเสมออะ ตอนนั้นก็เหมือนกันนะช่วงที่มีแผ่นดินตุ๊ดๆอะ ช่วงวันนั้นอะเตยก็อยู่บนตึกแล้วพอตอนนั้นก็กำลังฟังสัจธรรมอยู่แล้วก็เอ๊ะ <laughs> รู้สึกเอ๊ะเหมือนอยู่ในฉากหนัง <laughs> แล้วก็ไหลรื่นลงใช่ไหมลงตึกไปแล้วก็ขับรถออกมาอย่างราบรื่นกลับมาบ้านแบบรถไม่ติดเลยเส้นทางคือแบบ รถไม่ติดอะทุกคนแล้วก็กลับมาที่บ้านนี่ยังแบบเอ๊ะทุกอย่างมันทำไมเงียบสงบดีจังเหมือนไม่มีเกิดขึ้นแล้วยายก็นั่งดูทีวีอยู่ซึ่งในทีวีก็ไม่มีละเราก็ไม่อยากพูดกลัวยายตกใจไงตอนนั้นอะ ก็ไม่พูดอะไรเตยก็แบบเก็บของเก็บอะไรกลับบ้านอย่างดีแล้วเตยก็ไปนอนใช่ไหมเพราะว่าปกตินอนกลางวันเราก็นอนกลางวันเซ้ย ยายก็มาถามเอ๊ะเมื่อกี้มันเกิดอะไรหรือเปล่าทำไมยายเหมือนรู้สึก <laughs> คือมันไหลลื่นอะทุกคนไม่ได้แบบประสบอะไรใดๆแบบว่า ใดๆเลยอะทุกคนคือเวลาที่เราฝึกตัวเองมาตรงเนี้ยในเรื่องของการจูนอะ มันดีเวอร์ซอสก็ไม่รู้เขามัน Amazing มากเลยนะระบบจักรวาลอะไม่รู้เขาทำยังไงของเขาคือ มัน take care เราแบบ มัน take care เราแบบน้ำน่าเล่นปะ น้ำใสเนาะ นะมันเฮเดอ มัน take care เราแบบดูแลเราเป็นอย่างดีอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนครูพูดอ่ะคุณครูบอกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เชื่อมั่นเชื่อใจแล้วก็วางใจได้เลยจริงๆอ่ะทุกคน ซึ่งเราก็แบบไม่ได้จะคาดหวังว่ามันจะต้องขนาดนี้แต่ว่าพอด้วยประสบการณ์อะไรใดๆในชีวิตที่มันเกิดอ่ะแบบไม่ว่า ใครจะประสบพบเจออะไรนะ เราไม่ได้รับอะไรที่มันไม่ฟินเลยอะเรามีแต่การที่ฟินแล้วก็เหมือนทั้งจักรวาลมันถูกจัดเรียงมาเพื่อเรา แล้วทุกคนรู้ปะ อันนี้จะเล่าอีก <laughs> ที่มัน Amazing มากคือวันที่เตยไปคอนเสิร์ตอะ เตยก็ไปอย่างไหลลื่นแล้วก็รู้สึกว้าวดีจังเลยอากาศดีเนาะ แบบไม่มีแดดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไม่ได้ชอบแดดมากใช่ปะเราก็เฮ้ยดีจังไม่มีแดดแล้วเราก็ อยู่อย่างแบบโอเค happy ลันลาดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วเตยก็มารู้ทีหลังว่าคือวันคอนเสิร์ตมันมี2วันใช่ปะวันที่เตยไปอ่ะทุกคนคิดดูว่า ฝนอะรอบราชมังอะตกทั้งหมดเลยบริเวณรอบนอกยกเว้นบริเวณตรงราชมังที่เตยดูคอนเสิร์ตโอ้โหทุกคน Amazing ปะ ซอสแบบจัดเรียงดูแลเราอย่างดีมันจะ matching จัดเรียงอะไรขนาดนั้นแต่ว่าวันถัดมามันมีอีกวันที่2ใช่ปะเพื่อนเตยไปเพื่อนเตยบอกตะรูตูตูดมากแต่ละคนแบบสภาพแต่ละคนตะรูตูตูดมากเพราะว่า แบบฝนมันตกหรือว่าอะไรใดๆอันนี้ที่จะพูดแบบ คือแบบชีวิตเราเนี่ย จูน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  โฟกัสเดียว ลมดีมากอากาศดีที่สุดเลย ไม่ได้ มีใครสนใจคอนเทนต์เราเลย <laughs> ก็บอกดีนะเราก็ให้เขาดูวิวเต็มที่เลยไม่ต้องดูหน้าเรา <laughs> เขาจะได้แบบเสพบรรยากาศไปอะไรเลยเนาะ แบบทุกๆ step ในชีวิตเราอ่ะทุกคนโฟกัสวันๆโฟกัสแค่อย่างเดียวอ่ะโคตรง่ายไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยอ่ะคนอื่นเขาต้องพยายามทำสิ่งใดเพื่อได้สิ่งใดใช่ปะต้องทำ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ทำ108 1,900แต่ก่อนเคยเป็นละ เฮ็ดเบิดสุดทาง เฮ็ดทุกอย่างขนาดเขาทำเยอะทำทุกอย่างที่คาดว่าจะทำได้ใน How to มนุษย์อะทุกคนเขายังไม่ได้เท่าเราที่เราแบบ ไม่ได้ทำอะไร <laughs> ไม่ได้ทำอะไร <laughs> จูนอย่างเดียว ทุกอย่างมาเสิร์ฟ <laughs> ขำเมอร์บายดีเวอร์ชอบมากภูเขาภูเขาทะเลฟินเนาะ คุณจอยก็โชคดีมากเลย <laughs> อยู่กับแต่กับแบบว่าธรรมชาติอ่ะคุณจอยอยู่พื้นที่มหาเศรษฐีที่แบบ มีแต่ภูเขามีอะไรโคตรจะเลิศแล้วเวลามาอย่างเงี้ยทุกคน เห็นต้นไม้เขียวๆแบบชอบมากเลยกรุงเทพมันไม่ค่อยมี เตยแบบเวลาไปเที่ยวนี่คือหมายถึงว่าถ้าพื้นที่แบบ luxury หรืออะไรเฉยๆนะเพราะว่ากรุงเทพมันมีเยอะอยู่แล้วไง แต่ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติมากบ้านไม้ แบบมีแต่ไม้แบบไม่ต้องมี อะไรตกแต่งมากมายอ่ะแล้วก็เนี่ย ต้นไม้เยอะๆแล้วมาตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนกับว่า มันเป็นแบบว่า ไม่ค่อยมีสิ่งปลูกสร้างเยอะอ่ะทุกคนมีแต่ป่า <laughs> คนชอบ <laughs> นั่งมองคลื่นทะเลมีความสุขจังใช่ไหม ฝรั่งเยอะมากเนี่ยแค่ ตรงอันเนี้ยโรงแรมที่อยู่นะอันนี้ดูไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลยนะนี่เหมา private ไม่ private หรอก <laughs> แต่จะบอกว่าทางหาดตั้งแต่สุดด้านนู้นมาจนด้านเนี้ยคนมีแค่เนี้ย มีแต่ฝรั่งมีเตยเป็นคนไทยคนเดียว แล้วแต่งตัวก็คือเขาใส่บิกินี่กันทุกคนใช่ปะ แต่เตยนี่คือกลัวแดดใส่แขนยาว แขนยาวแบบกรุยกราย เดี๋ยวจะให้ดูแขนยาวกรุยกราย นี่แบบ เอา แขนยาวกรุยกราย ปึ๊บนี่ เห็นปะ เอ้า ขำ มันสลับกล้องไม่ได้ ปึ๊บ นี่ แขนยาวกรุยกราย แล้วเขาก็คือแบบ มองกันใหญ่อะ <laughs> อะไรเอ่ยไม่เหมือนเพื่อน <laughs> แขนยาวกุยกายอยู่คนเดียวกลัวแดดไง ใส่แขนยาว <laughs> ครับ CF ฝรั่งมาให้หนึ่งคนได้เลย เอาแบบไหน เอาแบบ อายุเยอะไหม <laughs> หรือว่าเอาหล่อๆเด็กๆพิมพ์รายละเอียดมาได้เลยให้ตรงแบบฉบับแล้วจักรวาลจะส่งให้แบบตามนั้นเป๊ะๆเราต้องชัดเจนก่อนนะทุกคนในการอาร์คเราต้องบอกออกไปให้ชัดเจนถ้าเราไม่ตั้งจิตให้ชัดเจนอ่ะจักรวาลเขาก็จะไม่ได้ส่งให้เรา <laughs> เขา CF ด้วยคนใช่ไหมบอกรายละเอียดให้ชัดเจนนะโซซ่าว่าเอาแบบไหนเอาแบบอายุเยอะ รวยหรือว่าเอาแบบเด็กหนุ่มหล่อหรือว่าเอาแบบหล่อวัยกลางคนแล้วรวยด้วย <laughs> ระบุให้ชัดเจนนะคะสวัสดีค่ะพี่อีท CFCF เรามันเลิศ นี่สวยเนาะใช่ไหม โอเคก็เหมือนไล่ฟันอยู่เนาะ ไม่ต้องเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว <laughs> คนดี คนดีทุกคนรู้อยู่แล้ว นี่ความมั่งคั่งของจักรวาลทุกคนที่ดูดีว่า เราอ่ะไม่ต้องขุดคลองเอง มีขุดคลองอะไรคลองทะเลเราไม่ต้องขุดทะเลเองอ่ะ เนี่ยที่ดูซอสสร้างมาให้เราอย่างมั่งคั่งมหาศาลขนาดไหนดูน้ำทะเลดิถ้าเรา ไปซื้อน้ำ จากบริษัทขายน้ำแล้วให้เขามาสูบลงนี่ต้องใช้เงินซื้อเท่าไหร่ <laughs> นี่เอ้ย แล้วถ้าเกิดว่าเนี่ย ภูเขาอ่ะ เราต้องใช้แบบ เงินเท่าไหร่ในการถมที่ เห็นปะ เออ <laughs> แต่ละคนระบุมาชัดเจนดีมาก สวยสุดเหมือนยาย่า นี่ เราก็ชอบไอ้นี่มากเลยอ่ะนี่ภูเขาดูชอบต้นไม้นี้มากเลย คิดดูดิว่าถ้าเราไปซื้อต้นไม้อ่ะ ที่เขาปลูกอยู่ร้านอ่ะซื้อมาปลูกอ่ะ ต้นละเท่าไหร่ เนี่ยต้นมะพร้าวแบบเนี้ย เคยชอบดูขายต้นไม้ไงว่าเขาแบบ ขายต้นละเท่าไหร่ต้นมะพร้าวแบบเนี้ยคิดดู ห้องต้นละเท่าไหร่ เราไปซื้อมา โอ้โหความมั่งคั่งที่ซอสมีมาให้เราอย่างพรั่งพร้อม แสนล้านก็ไม่พอเห็นไหม ว่าจักรวาลเขามีให้เรามั่งคั่งเหลือเฟือขนาดไหนทุกคน เราไม่ต้องจ่ายเอง <laughs> ออกซิเจนอะคิดดูถังละเท่าไหร่ถ้าเราต้องซื้อถังออกซิเจนมาหายใจอะ แต่เราหายใจได้ไม่จำกัด ทุกคนคิดดูแสงแดดที่เราได้อาบกันอยู่ เมืองนอกนี่เขาต้องแบบมีห้องอาบแดดใช่ไหมต้องเป็นคนรวยเท่านั้นนะเข้าไปในห้องอาบแดดอะ เรามันรวยขนาดไหนแดดโคตรเยอะ <laughs> ก็คิดดูเอาแล้วกัน มันเหลือเฟือใช่ปะล่ะนั่นแหละทุกคน ความมั่งคั่งเหลือเฟือที่มีให้เราเนาะแล้วก็เนี่ยแหละไม่ว่าจะอย่างไรนะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคนน่ะ เซจูนเพิ่มพูนไพศาลเกษมสุขสันต์สนุกสนาน Live in the vortex ใจเบิกบานชีวิตดีว่าหวังอลังการ ก็ขอให้ทุกคนก็คือ อยู่แต่อย่างนี้แหละ เซจูนเพิ่มพูนไพศาลก็คือจูนต่อไปในที่สิ้นสุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแล้วทุกอย่างก็จัดเรียงมาให้เราง่ายๆสบายๆเราไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ คือคิดดูแล้วกัน เราไม่ต้องทำอะไรอ่ะ โคตรจะง่ายทุกคนมีอะไรง่ายกว่านี้อีกไหมบนโลกใบนี้แต่ถามหน่อย ทุกคนรู้ป่าว่าในงานในทุกๆสถานการณ์ทุกๆพื้นที่นะ เวลาเตยไป enjoy หลั่นล้า in the world อะคือเราจูนซ้อนแล้วเราก็ออกไปหลั่นล้าใช่ปะตามคำสั่งอับราฮัมฮิกบอกว่า ให้ออกไปข้างนอกบ้างหรือว่าไปใช้ชีวิตข้างนอกออกไปข้างนอกให้มากขึ้นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้คุณตู่เคยแปลไว้ในคลิปสั้นอะ เราก็ทำตามคำสอนอับราฮัมฮิกใช่ปะพอเวลาที่เราออกไป enjoy world อะ ทุกคนรู้ปะเราเป็นคนที่จูนซอสอะประสบการณ์ที่ได้รับในชีวิตเนี่ยมันคนละเรื่องกับคนทั่วไปเลยแม้จะอยู่ในสถานที่เดียวกัน เตยไปนี่แบบโอ๊ยทำไมมันเหมือนจัดมาให้ฉันเลยตรงตามที่ฉันต้องการแบบฉันเคยคิดว่ามันจะคงจะดีนะถ้ามันเป็นอย่างนี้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 ทุกอย่างเป๊ะเวอร์ฟินเวอร์เสิร์ฟเราเวอร์อยู่ตรงนั้นณขณะที่แบบคนจำนวนมากเลยนะสมมุติเป็นแบบเป็นหมื่นเป็นแสนอยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่สถานที่เดียวกันกับเรา แต่แบบพอกลับมานี่เห็นเขาด่าอะไรก็ไม่รู้ยับเลย นู่นนี่นั่นอะไรบ่นไปไพศาลอะทุกคนชีวิตมันต่างกันมากอะแม้จะอยู่บนโลกเดียวกันแต่มันคนละมิติ ของเรามิติสวรรค์ <laughs> ของเรามิติสวรรค์ แบบ เอ้ยมันคนละเรื่องแล้วเขาไม่รู้ว่าการที่เขาอะด่าอยู่อะ มันคือการที่เขาอะดึงดูดเรื่องมาให้เขาต้องด่าเพิ่มเพราะยิ่งเขาด่าเขายิ่งเจอเรื่องให้เขาด่าเข้ามาในชีวิตอะ <laughs> ยิ่งเราแบบ appreciate ชื่นชมอะมันยิ่งมีแต่สิ่งดีงามมาเสิร์ฟ อะไรจะง่ายขนาดนี้ สวยๆดูอะไรหนังเตย สวยอะเสพเสพ ดีมากดีใจที่ได้เจอหนำเตยขอบคุณผุดจากหัวใจ จริงๆอยากไลฟ์เรื่องไอ้นี่อยู่นะ จักรวาลดูแลดีเลิศเลิศ ร้องเพลงคุณเอกทุกวัน คุณจอยเอามาไลฟ์ร้องเพลงได้นะคะ ไลฟ์ใน TikTok เลยร้องเพลงคุณเอก หล่อหุ่นดีซิกแพคแน่นๆซิกแพคแน่นๆสายเปย์ อายุปานกลางดูแล take care เราทุกอย่างอารมณ์ดีทัศนคติดี ควีน <laughs> ใช่ชีวิตมันง่ายเนาะแค่ดูอย่างเงี้ยก็ได้ไปจะบอกว่าก่อนหน้านี้เนาะแต่ก่อนนะเตยจะชอบลงรูปลงคลิปเที่ยวเยอะมาก แล้วทุกคนรู้ปะ คนแบบดูแล้วเขาได้ไปแบบเยอะมากอะที่แบบอยู่ดีๆก็ปุ๊บปั๊บอยู่ดีๆก็มีแบบ น้องที่ทำงานมาชวนไปค่ะแล้วเขา speed up ไงคลื่นเขาเร็วเขาก็ไม่ปัดมือซ้อนเขาก็จวด หลายคนมากบางทีก็ อยู่ดีๆก็มีคนมาติดต่อครับว่าจะให้ไปเปิดสาขาที่ภูเก็ตคือถ้าให้ผมไปผมก็ไม่ไปแต่พอไปงานผมก็ไปก็เลยกลายเป็นได้ไปเที่ยว สรุปงานก็ ไม่ได้ว่าคุยอะไรมากมายกลายเป็นเหมือนซอสพาไปเที่ยวมันจะเกิดเหตุการณ์จัดเลี้ยงเขาเองพอดูแบบเนี้ย หลายคนก็อยู่ดีพี่ก็ร้านพี่ก็ได้หยุดจากบางคนน่ะ ไม่เคยได้หยุดงานเลยทั้งปีทั้งชาติอะทุกคนอยู่ดีๆร้านก็ปิดน้องเตยงงมากแล้วอยู่ดีๆแบบ ที่บ้านก็พาไปเที่ยวน้องเตยงงมากอยู่ดีๆเขาก็ปิดปรับปรุงตรงนี้น้องเตยพี่ได้มาเที่ยวกรุงเทพได้มาแบบลันล้าเลยทุกๆประสบการณ์เห็นปะ มันง่ายเวอร์มันง่ายสุดๆแล้วอะแค่ดู <laughs> ก็เกิดแล้วอะ จะเอาอะไรอีกทุกคนจะเอาอะไรอีกถามหน่อยจะมีอะไรง่ายกว่านี้อีกไหมทุกคนอยากไปทำยากหรือทำง่ายถามหน่อยสิ grounding ในทะเล แต่ฉัน ถ้าคนที่เขาชอบอาบแดดอ่ะเขาจะฟินมากเลยนะ แต่ฉันอะ คงรอให้แดดหมดก่อน <laughs> ฉันค่อยจะลงไป อันนี้ก็คือเอาวิวมาฝากทุกคนเฉยๆนะคะแล้วเตยก็จะไปเข้าร่ม <laughs> คงจะไปนอนอยู่แบบ ก็คงจะไปนอนอยู่แบบในร่มอย่างเงี้ยเนี่ย คงจะไปนอนอย่างเงี้ยเอา นะคะแล้วตอนเย็นแดดหมดก็ค่อยมาอีกทีหนึ่ง เนาะ อยู่ดีเพื่อนก็มาหาพาไปเที่ยวเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟตลอดทริปนี่อันนี้ก็คือเรียกว่าซอสเสิร์ฟนะทุกคนหลายคนมากมีประสบการณ์อะไรแบบนี้เนาะชีวิตง่ายๆสบายๆ ประกายขึ้น อะไรเนี่ย ง่ายจนงงหลายคนมากงงเยอะมากพองงแล้วมันก็แบบ โอ้อะไรอ่ะแบบ ไม่ทันตั้งตัวเตยก็เป็น ตอนแรกคืองงแล้วก็ตื่นเต้นมากช็อกมากเพราะว่าทั้งชีวิตไม่เคยได้รับ พออยู่ไปอยู่มาอ่ะเริ่มชินว่าอ๋อชีวิตที่ดีงาม สิ่งดีงามคือปกติในชีวิตของฉัน นะคะ ประกายขึ้นโดนแสงแดดสวยงามมากนะคะโอเค วันนี้ก็ พาทุกคนดูวิวจนฉ่ำแล้วนะ ก็โปรแกรมจิตเต็มที่แล้วนะ แป๊บเดียวไม่นานอ่ะ ไม่เกิน24 ชั่วโมงเดี๋ยวทุกคนก็มาอยู่ตรงทะเลกัน <laughs> โอเคอ่ะดูฟ้าบ้าง ง่ายจริงนะเปิดรับโอเคอ่ะ ง่ายๆแค่นี้เลยงั้นก็ พอการจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า ทุกคนโปรแกรมจิตกันฉ่ำเรียบร้อยแล้ว นะคะ นี่มีแต่ฝรั่ง มักอีหลี มักที่แบบว่าโรงแรมก่อนหน้านี้เมื่อคืนนอนอีกโรงแรมหนึ่งมันบ่ แบบย่างมากินข้าวมีแต่ฝรั่ง ออกมาตรงนี้ก็แบบฮอดบ่มีคนไทยเลย แล้วมันบ่มีคนไงมันดีตรงนี้ดีตรงที่แบบว่ามันเป็นหาดไพรเวทนะ นี่ เบิ่งเด้ เบิ่งต้นไม้ฝรั่งเขาก็มองเฮาได้ว่าอันนี้เฮ็ดอิหยัง ถ่ายแต่คลิปอยู่หั่นเพราะว่าเขาบ่เฮ็ดกัน <laughs> แล้วก็แต่งตัวบ่คือหมู่พร้อมเขาใส่บิกินี่ ไปละทุกคนไปละ <laughs> บ๊ายบาย